ในวันนี้เราจะมาเปิดประวัติศาสตร์หน้าสำคัญของสเปนกับเรื่องราวชีวิตของฟรังซิสโก ฟรังโก ผู้นำเผด็จการที่ปกครองสเปนยาวนานเกือบสี่ทศวรรษ ก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่ฟรังโกก้าวขึ้นสู่อำนาจสูงสุด เรามาทำความรู้จักกับจุดเริ่มต้นของเขากันก่อนดีกว่าครับ รากฐานชีวิตของฟรังโกหล่อหลอมให้เขากลายเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลอย่างที่เราได้เห็นกัน ฟรังซิสโก ฟรังโก บาฮามอนเด เกิดเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ในเมืองเฟรอล จังหวัดอากอรุญญา แคว้นกาลิเซียทางตะวันตกเฉียงเหนือของสเปน แต่หลายแหล่งข้อมูลก็ระบุว่าเป็นจังหวัดอิบิซา ซึ่งก็อาจมีความคลาดเคลื่อนทางประวัติศาสตร์อยู่บ้าง แต่ไม่ว่าเขาจะเกิดที่ไหนสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ ครอบครัวของฟรังโกมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งในแวดวงการทหาร ลองจินตนาการภาพตามนะครับ เด็กชายฟรังโกเติบโตมาในครอบครัวที่เต็มไปด้วยเรื่องราวการรบ การวางแผนกลยุทธ์และความจงรักภักดีต่อชาติ ครอบครัวของเขาสืบเชื้อสายมาจากทหารเรือมาหลายชั่วอายุคน คุณปู่ของเขาเคยเป็นผู้บัญชาการกองทัพเรือ และพ่อของเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่ในกองทัพเรือเช่นกัน อิทธิพลของสายเลือดทหารนี้เองที่ค่อยๆซึมซับเข้าไปในตัวฟรังโกตั้งแต่ยังเด็ก แน่นอนว่าการเติบโตมาในครอบครัวทหารย่อมส่งผลต่อการตัดสินใจเลือกเส้นทางอาชีพของฟรังโกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อถึงวัยที่ต้องตัดสินใจฟรังโก จึงเลือกที่จะเดินตามรอยเท้าของบรรพบุรุษ โดยเข้าเรียนที่โรงเรียนทหารราบโทเลโดในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ โรงเรียนทหารแห่งนี้เป็นเหมือนหม้อหลอมชั้นดีที่เคี่ยวกรำให้ฟรังโกกลายเป็นนายทหารหนุ่มที่เฉลียวฉลาด มีความมุ่งมั่น และมีความสามารถในการวางแผนอย่างรอบคอบ ที่นี่เองที่เขาเริ่มสั่งสมประสบการณ์สร้างเครือข่าย และแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการเป็นผู้นำ แม้ว่าฟรังโกจะไม่ใช่นักเรียนที่โดดเด่นที่สุดในรุ่น แต่เขาก็เป็นที่รู้จักในเรื่องความขยันหมั่นเพียร ความมีระเบียบวินัย และความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี เขาใช้เวลาในโรงเรียนทหารอย่างคุ้มค่า เรียนรู้ทั้งทฤษฎีและการปฏิบัติ และเริ่มก่อร่างสร้างตัวในวงการทหารตั้งแต่อายุยังน้อย ดังนั้นเราอาจกล่าวได้ว่าจุดเริ่มต้นของฟรังโก ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เป็นรากฐานที่แข็งแกร่งจากครอบครัวทหาร และการศึกษาในโรงเรียนทหารที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นผู้นำที่มีความเด็ดขาด และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย เราจะมาเจาะลึกถึงช่วงชีวิตของการสร้างตัวของฟรังโก การผจญภัยในสงคราม และการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำกลุ่มชาตินิยมบอกเลยว่าเรื่องราวหลังจากนี้เข้มข้น และน่าติดตามยิ่งกว่าเดิมแน่นอน ต้องย้อนกลับไปช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ฟรังโกหนุ่มได้เข้าสู่เส้นทางทหารอย่างเต็มตัว เขาเข้าเรียนที่โรงเรียนทหารในเมืองซาดา และเริ่มสั่งสมประสบการณ์ในแวดวงทหารตั้งแต่อายุยังน้อย นี่คือช่วงเวลาที่เมล็ดพันธุ์แห่งความทะเยอทะยานถูกเพาะบ่มขึ้นในตัวเขา แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ฟรังโกได้สั่งสมประสบการณ์ และสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองก็คือสงครามสเปนอเมริกันในปี หนึ่งพันแปด ร้อยเก้าสิบแปด แม้ว่าสเปนจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในสงครามครั้งนี้ แต่สำหรับฟรังโกแล้ว นี่คือโอกาสอันดีในการเรียนรู้และสั่งสมประสบการณ์ในสนามรบ เขาได้สัมผัสถึงความรุนแรงและความสูญเสีย ได้เห็นการตัดสินใจที่ส่งผลต่อชีวิตผู้คนมากมายประสบการณ์เหล่านี้ ได้หล่อหลอมบุคลิกความเป็นผู้นำของเขาให้แข็งแกร่งขึ้น หลังจากสงครามสเปน อเมริกัน ฟรังโกได้เข้าร่วมกองทัพสเปน และเริ่มต้นรับราชการในภูมิภาคต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีความขัดแย้ง และมีการสู้รบเกิดขึ้นเช่นโมร็อกโก ช่วงเวลานี้เองที่เขาได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการบัญชาการการวางแผน และการตัดสินใจในสถานการณ์ที่ตึงเครียด ความสามารถเหล่านี้เองที่ทำให้เขาได้รับการเลื่อนยศ และได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา และแล้วปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ก็มาถึง ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสเปนและตัวฟรังโกเอง เมื่อความขัดแย้งทางการเมืองภายในประเทศทวีความรุนแรงขึ้นถึงจุดแตกหัก กลุ่มนายทหารนำโดยฟรังโกได้ตัดสินใจก่อการกบฏต่อต้านรัฐบาลสาธารณรัฐ นี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามกลางเมืองสเปน สงครามที่นองเลือดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศ ในสงครามครั้งนี้ฟรังโกได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของกลุ่มชาตินิยม หรือที่รู้จักกันในชื่อฟรังโก เขาเป็นผู้บัญชาการทหารที่ฉลาดและเด็ดขาด ด้วยความสามารถในการวางแผนการจัดการและการสร้างพันธมิตร เขาค่อยๆขยายอำนาจและยึดพื้นที่ต่างๆได้อย่างต่อเนื่อง สงครามกลางเมืองสเปนกินเวลานานถึง สาม ปีเต็ม ความขัดแย้งทางการเมืองความแตกต่างทางอุดมการณ์และการแทรกแซงจากต่างชาติทำให้สงครามยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น แต่ในที่สุดชัยชนะก็ตกเป็นของฝ่ายฟรังโก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เขาได้ประกาศชัยชนะ และสถาปนาระบอบเผด็จการขึ้นในสเปน การก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งผู้นำเผด็จการของฟรังโกนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่ด้วยความมุ่งมั่น ความเด็ดขาด และความสามารถในการจัดการและสร้างพันธมิตร เขาได้สร้างตัวตนของเขาให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์สเปน แต่เรื่องราวของฟรังโกไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้ ความเป็นผู้นำของเขาความคิดทางการเมืองของเขา และการตัดสินใจของเขา ได้ส่งผลกระทบต่อสเปนและผู้คนมากมาย เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเหล่านี้ในตอนต่อๆไป หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนาน และนองเลือดสงครามกลางเมืองสเปนสิ้นสุดลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ด้วยชัยชนะของฝ่ายชาตินิยมภายใต้การนำของฟรังโก นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ฟรังโกก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจ การประกาศชัยชนะไม่ได้เป็นเพียงแค่ชัยชนะทางการทหาร แต่เป็นการประกาศจุดเริ่มต้นของระบอบเผด็จการที่ยาวนานกว่า สาม ทศวรรษ ฟรังโกไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้นำทหารอีกต่อไป แต่เขากลายเป็นผู้นำผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เขาได้รวมอำนาจทั้งหมดไว้ในมือของเขา ทั้งอำนาจบริหารนิติบัญญัติและตุลาการ ไม่มีใครสามารถท้าทายอำนาจของเขาได้ สเปนกลายเป็นรัฐเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จที่ควบคุมทุกแง่มุมของชีวิตพลเมืองตั้งแต่การเมืองเศรษฐกิจไปจนถึงวัฒนธรรม ภายใต้การปกครองของฟรังโก สเปนถูกปกครองด้วยกฎเหล็ก การปราบปรามฝ่ายตรงข้ามเป็นไปอย่างโหดร้ายทารุณ มีการประหารชีวิตการจับกุม และการทรมานผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองเป็นจำนวนมาก สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานถูกละเมิดอย่างร้ายแรง สื่อถูกควบคุมอย่างเข้มงวดเพื่อเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาล และล้างสมองประชาชนให้คล้อยตามระบอบเผด็จการ ฟรังโกยังได้สร้างระบบหนึ่งพรรคขึ้นมาโดยพรรคฟาลันเค ซึ่งเป็นพรรคการเมืองของฝ่ายชาตินิยม กลายเป็นพรรคเดียวที่ได้รับอนุญาตให้มีบทบาททางการเมือง พรรคฟาลันเคเข้ามาควบคุมทุกองค์กรของรัฐ และใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมสังคม ในช่วงกลางของยุคเผด็จการฟรังโก ได้นำระบบเศรษฐกิจแบบเทคโนแครตมาใช้ซึ่งเป็นการบริหารจัดการเศรษฐกิจโดยผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคแทนที่จะเป็นนักการเมือง การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้สเปนมีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งรู้จักกันในชื่อปาฏิหาริย์สเปน รัฐบาลได้ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนโรงไฟฟ้าและท่าเรือ นอกจากนี้ยังส่งเสริมการท่องเที่ยว และการส่งออกทำให้สเปนกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจเติบโตเร็วที่สุดในยุโรป อย่างไรก็ตามการเติบโตนี้ไม่ได้นำไปสู่ความเท่าเทียมกันทางสังคม ช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนยังคงมีอยู่ และสิทธิแรงงานก็ยังถูกจำกัด ยุคฟรังโกได้สร้างผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อสังคม และวัฒนธรรมสเปน ฟรังโกได้พยายามฟื้นฟูค่านิยมดั้งเดิมของชาวสเปน เช่นศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก และความเป็นชาตินิยมสเปน ภาษาและวัฒนธรรมของแคว้นต่างๆ เช่นคาตาโลเนีย และบาสถูกปราบปรามอย่างหนัก กีฬาฟุตบอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันเอลกลาซิโก ระหว่างสโมสรเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนา ได้กลายเป็นเวทีของการเมือง และการแสดงออกถึงอัตลักษณ์ประจำแคว้น ฝ่ายสนับสนุนฟรังโกมักจะสนับสนุนเรอัลมาดริดในขณะที่บาร์เซโลนามักถูกมองว่าเป็นตัวแทนของความต่อต้าน แม้ว่าฟรังโกจะเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ผลกระทบจากยุคเผด็จการของเขายังคงส่งผลต่อสเปนมาจนถึงทุกวันนี้ การเปลี่ยนผ่านสู่ระบอบประชาธิปไตยเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป และสังคมสเปนยังคงต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้ง และความแตกแยกที่เกิดจากยุคฟรังโก การศึกษาและการอภิปรายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ยุคฟรังโกยังคงเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง การขุดสุสานและนำร่างของฟรังโกออกจากหุบเขาแห่งผู้ล่วงลับเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของการพยายามจัดการกับมรดกทางประวัติศาสตร์ที่ขมขื่น หวังว่าเรื่องราวของฟรังซิสโก ฟรังโก จะเป็นบทเรียนที่สอนให้เราตระหนักถึงความสำคัญของสิทธิมนุษยชนเสรีภาพ และประชาธิปไตย และหวังว่าการเรียนรู้จากประวัติศาสตร์จะช่วยให้เราสร้างสังคมที่ดีขึ้นในอนาคต การจากไปของฟรังโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถือเป็นการสิ้นสุดยุคสมัยแห่งเผด็จการในสเปน แต่มันไม่ได้หมายความว่าเรื่องราวทุกอย่างจะจบลงง่ายๆนะครับ หลังจากฟรังโกเสียชีวิต สเปนต้องเผชิญกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านสู่ระบอบประชาธิปไตยที่ยากลำบาก การเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดเพราะอะไรน่ะเหรอครับ เพราะร่องรอยของความขัดแย้งที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้การปกครองของฟรังโก มันยังคงฝังรากลึกอยู่ในสังคมสเปน หนึ่งในมรดกที่ชัดเจนที่สุดของฟรังโกคือความแตกแยก การปกครองของเขาเต็มไปด้วยการปราบปรามฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง การละเมิดสิทธิมนุษยชน และการกดขี่กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เช่นชาวคาตาลัน และชาวบาสทำให้เกิดบาดแผลในใจของคนสเปนมากมาย บาดแผลเหล่านี้ยังคงส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มต่างๆ ในสังคมสเปนมาจนถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้มรดกทางความคิดของฟรังโกยังส่งผลต่อระบบการเมือง และความคิดทางการเมืองในสเปนด้วยนะครับ แม้ว่าสเปนจะเปลี่ยนระบอบการปกครองไปแล้ว แต่การต่อสู้เพื่อรื้อฟื้นความยุติธรรมให้กับเหยื่อในยุคฟรังโกยังคงดำเนินต่อไป มีการเรียกร้องให้มีการเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนั้น และมีการพยายามแก้ไขกฎหมายเพื่อให้เหยื่อได้รับความเป็นธรรมมากขึ้น ที่น่าสนใจคือการศึกษาและการอภิปรายเกี่ยวกับฟรังโกในประวัติศาสตร์สเปน ยังคงเป็นประเด็นที่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง มีทั้งคนที่ยกย่องเขาในฐานะผู้กอบกู้ชาติ และคนที่ประณามเขาว่าเป็นทรราช เรื่องราวของฟรังโกจึงยังคงเป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้เราเข้าใจถึงความซับซ้อนของประวัติศาสตร์ และผลกระทบที่เผด็จการสามารถสร้างไว้กับสังคม หลายท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วมรดกของฟรังโกส่งผลกระทบต่อเรื่องอื่น ๆ ในสเปนอย่างไรบ้าง คำตอบก็คือมีหลายอย่างเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นกีฬา แม้แต่ฟุตบอลเองก็ยังได้รับผลกระทบ สโมสรฟุตบอลอย่างเรอัลมาดริด ซึ่งได้รับความโปรดปรานจากฟรังโก ก็ถูกนำมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงความสัมพันธ์กับระบอบเผด็จการ หรืออย่างเรื่องเศรษฐกิจในยุคของฟรังโกสเปนมีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วที่เรียกว่าปาฏิหาริย์สเปน แต่การเติบโตนั้นก็มาพร้อมกับความเหลื่อมล้ำทางสังคม และการกดขี่แรงงาน สรุปแล้วมรดกของฟรังโกไม่ใช่แค่เรื่องของประวัติศาสตร์ที่ถูกลืม แต่มันคือเรื่องราวที่ยังคงมีชีวิตอยู่ มันเป็นบทเรียนสอนใจให้เราตระหนักถึงความสำคัญของสิทธิมนุษยชน เสรีภาพ และความยุติธรรมในสังคม และมันยังเป็นเครื่องเตือนใจให้เราไม่ลืมที่จะตรวจสอบ และตั้งคำถามกับอำนาจเสมอ หวังว่าพอดแคสต์ติดเล่า ตอนนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ให้ได้เรียนรู้เรื่องราวของฟรังซิสโก ฟรังโก และเข้าใจถึงผลกระทบของเขาที่มีต่อสเปนมากยิ่งขึ้น